ขิงกันได้ก็ขิงเออ
มาสิ
มาสิ สู้หัวเปล่า โอเค สุดท้ายนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะคะ มีอะไรอยากจะบอกชาว MilkLove ไหม ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ค่ะ
ก็ดีใจที่ได้เจอกันนะคะ ก็เมื่อวานได้เจอกันแล้ววันนี้ก็ได้เจอกันอีกพรุ่งนี้เราจะได้เจอกันไหมนะ อ้าวอ๋อลืม ไม่รู้ได้ยินไหมไม่ได้ยิน
เอาไหนบอกว่ามีงานไม่ใช่เหรอ
มีงาน
โตแล้วนะโตแล้วนะ ก็ให้เขาไปเจอกันสองคนบ้าง เออ โอเคไหม
โอเค เมื่อเช้าเขาเลี้ยงข้าวอยู่แล้ว
ไม่เราเจอทุกคนเราไม่ได้เจอพี่มิวเราเจอพี่มิวกี่โมง เออ ไม่รู้หรอก
โอเค โอเค เดี๋ยวถ้าอยากเจอเดี๋ยวกูมาเองแหละ
อ่า
มาสิ
รอดูในไอจีเลย
ช่วย หนูหน่อยช่วยหนูหน่อย
โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ น้องมิวน้องเลิฟมากเลยนะคะ แล้วก็ชาว MilkLove ทุกคนนะที่มาแชร์ moment สุดฟินให้กับงานของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ thank you
บ๊ายบาย เจอกันนะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่มานะคะ อย่าลืมดื่มน้ำด้วยนะ
谢谢谢谢
再见再见
Merci beaucoup love you
Love you.
และนี่ก็เป็นกิจกรรมนะคะ King Power Weekend Possibility นะคะ ที่ทำให้ทุกคนได้ฟินกันแบบนี้นะคะ ทุกๆ moment นะคะ เกิดขึ้นแล้วนะคะมุมนี้ด้วยเดี๋ยวแฟนคลับไม่เห็น หมุนเทเล่เลย ไม่มีเทเล่นะหมุนกันเองสองคนเออ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย กลับบ้านดีๆนะ Take care.
ขนมอร่อยมาก โอเค ตรงเนี้ยขนมอร่อยมาก